สองนะครับ โรคระบบทางเดินหายใจ หยุดอาการภูมิแพ้ หายใจเต็มปอดอีกครั้งนะครับ คัดจมูก น้ำมูกไหลตลอดเวลาไม่ว่าจะฤดูไหน จามบ่อยโดยเฉพาะช่วงเช้าหรือเวลาอยู่ในห้องแอร์ หายใจติดขัดมีเสียงหวีดเหมือนขาดอากาศเลยครับ ไอเรื้อรังนะครับ เจ็บคอแล้วก็มีเสมหะที่ข้น อย่าปล่อยให้อาการเหล่านี้นะครับอยู่กับคุณนานๆนะครับ เพราะมันจะนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงหรือโรคอื่นๆตามมายกตัวอย่างเช่นนะครับ หนึ่ง ไซนัสอักเสบเรื้อรัง สอง ปอดอักเสบ สาม โรคหืด และ สี่ มะเร็งปอดครับ หลายๆคนถามว่าทำไมต้องเลือกมารักษาหรือปรึกษากับแพทย์แผนไทยด้วย มีคำตอบดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง อาการเหล่านี้นะครับ เกิดจาก